ใครที่อยากเรียนภาษาระยะสั้นในไต้หวันฟังทางนี้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำทุนเรียนภาษาที่ไต้หวันนะคะ แล้วมาดูกันว่าปีนี้ประเทศไทยได้รับโควต้าเท่าไหร่จากรัฐบาลไต้หวันค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ ถ้าใครอยากปรึกษาเรื่องเรียนต่อสามารถกดลิงก์ในโปรไฟล์พี่ได้นะ ทุนตัวนี้ชื่อ หวาหยู่ Enrichment Scholarship นะคะ หรือว่าชื่อย่อๆชื่อ HES ค่ะ เป็นทุนเรียนต่อภาษาจีนนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึง 31 มีนาคมค่ะ และเขาจะมีการสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งในเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะ ระยะเวลาทุนที่สามารถสมัครได้จะมี 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน และ 12 เดือนค่ะ โดยปีนี้ประเทศไทยได้รับทั้งหมด 12 โควต้านะคะ ประมาณระยะเวลานะคะ ประมาณ 144 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นพี่อี้ว่าไม่เยอะเลยทีเดียวนะ เพราะว่าแบบทั้งประเทศรับแค่ 12 คนอะเงื่อนไขการรับสมัครนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องไปเรียนในศูนย์ภาษาจีนที่ทางรัฐบาลจีนเขาตั้งไว้อย่างเดียวนะคะ และต้องเรียนมากกว่า 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ นักเรียนที่เคยรับทุนของรัฐบาลไต้หวันนะคะ ไม่สามารถรับทุนนี้ได้นะคะ เขามีกำหนดด้าน GPA ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนที่จบป.ตรีแล้วต้องมีเกรด 3.0 นะคะ และถ้าจบป.โทเอกแล้วต้องมีเกรด 3.2 ค่ะ คะแนนภาษานะคะ ถ้าเป็นระยะเวลา 9 ถึง 12 เดือนนะคะ 9 และ 12 เดือนนะคะ ต้องมี TOCFL ระดับ 3 นะคะ หรือมากกว่านั้น และถ้าเป็น 3 หรือ 6 เดือนนะคะ ต้องมี TOCFL ระดับ 2 หรือว่า TOEIC ก็ได้นะคะ 550 หรือมากกว่านั้นค่ะ น้องห้ามใช้คะแนน HSK ในการสมัครนะคะ และนี่ก็คือทุนเรียนภาษาจีนระยะสั้นที่ไต้หวันค่ะ คือพี่ว่าค่อนข้างที่จะดุเดือดนะ แบบถึงว่าการแข่งขันนะคะ ถ้าเราอยากจะได้ภาษาจีนจริงๆ ก็ลองดูประเทศจีนได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย